ทวีคนเดิมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป่าเสี่ยงกระเดาสู้ขู่ทวนครับ อ่ะมาคลิปนี้ มาในคลิปของอาจารย์แบมจากจังหวัดอุดรธานีด้วยพี่น้องเด้อ นะครับอืมมื่อนี้ก็จะมาแจ้งนะครับ เอฟ ซี ที่พี่น้องคอมเมนต์ นะครับที่พี่น้องมักเว้ามักว่าพร้อมในคลิปทุกคลิปมื้อนี้ นะครับ พี่น้องคอมเมนต์มื้อนี้เป็นคลิปของอาจารย์แบม นะครับเบิ่งก่อน อาจารย์แบมนะครับ ลืม หาของเพิ่นบ่เห็นพี่น้องขอโทษขออภัยเมื่อวานเพิ่นแตกที่ศูนย์หกหกศูนย์พี่น้องเพิ่นให้ศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ศูนย์หกเต็มๆพี่น้องนะครับวงกลมให้ก่อน เลยบ่ธรรมดาเด้ของอาจารย์แบม อืม อาจารย์แบม นะครับผู้ที่ ไม่เป็นสองรองใคร นะครับ คนที่พี่น้องติดตามรอคอยถึง รัฐบาลไทยฟันทีซีมาล้านเปอร์เซ็นต์เม็ดเดียวมาจริงๆพี่น้องเลข เทวดา ของอาจารย์แบม เลขวิ่งเม็ดเดียวผู้ใดมีตัวดีจับใส่ฟันสี่เม็ดเดียวนะครับเข่าที่เก่าซีนะครับจับคู่ให้ที่ศูนย์หก ออกศูนย์หกเต็มๆพี่น้องนะครับของอาจารย์แบมนี่คือหลักฐานของอาจารย์แบมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกันนี่ของอาจารย์แบมอาจารย์แบม นะครับ เอา นะครับ เอา เอาผมโทรศัพท์แล้วสิเนี่ย เอา
เอาอันเอาตัวเลขเลยบ่
เอาเอาเอาปาดผมน้องผมลืมข้าวผมกดโทรศัพท์หาอาจารย์แบมตั้งแต่หึงกันเนี่ย
ไปได้จังไร
โธ่
เอา
ได้ยินเสียงอ้อมๆอยู่ผมไม่ได้เปิดลำโพงแม่เอาอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ป้า ดผมมาข้าว่าอยู่ผู้เดียวมาแมอยู่บัดนี้โทรศัพท์หรือเบิ่งโทรศัพท์ว่ากดหาอาจารย์แบมพี่น้อง อาจารย์แตกหกศูนย์ศูนย์หกตรงๆเนาะลืมว่าหาบ่เห็น
ครับ อ๋อครับ
ครับขอโทษขออภัยด้วยอาจารย์เด้อ
ครับ
ครับผม
ให้บนให้บนพร้อมเนี่ยว่าให้ว่าได้นั่นเด้บนคือบนเด้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่
ครับเป็นบ่หมู่บ้าน
ว้ายบนบนก็ออกตรงๆแล้ว
ครับราคาไอ้
ศูนย์หกตรงๆแล้วพี่น้องแยกบนแยกล่างพี่น้องเบิ่ง
เลขเทวดา เลขเทวดากับเขาพร้อมแม่นบ่
เลขเทวดากับเขาที่สี่เม็ดเดียวเม็ดเดียวเลขเทวดาเนี่ยมาวิ่งเม็ดเดียวเข่าเต็มๆเลย
ครับศูนย์สองกับบนล่างก็ติดอีกติดทุกอย่างอะนะหมู่บ้านของผม
อืม ครับติดทุกอย่างเลยอาจารย์
ครับล่างคือล่างบนคือบนก็ติดอีก
ครับ อุ้ยสุดยอดมีแต่คนเก่งๆมีแต่อาจารย์เก่งๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับ
ครับ
เอาเอาตัวเลขแนวทางได้ไปอาจารย์งวดนี่
ได้แล้วครับ
สายมาอีกแล้วเพราะหาพ่อเต้ากับบ่ท่านได้รับสายจะเศร้านี่เอาเอาอาจารย์แบมได้แล้วเป็นบอรัฐบาลไทยบ่ครับเนี่ย
ก็แล้วเป็นอันเล่าว่าแม่นบ่
เล่าเจ
ครับ
เอาเล่าก่อนเป็นบ่
ครับ
เอาเอาเล่าก่อน
ถามว่าถามว่ารัฐบาลไทยได้ไปได้แล้วแต่ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหังหังว่าท่านได้อยู่กับบ้านเดี๋ยวนี้
อ๋อ อายุกับเพื่อน
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเล่าอยู่บ่
เอาเอาเล่ายังอาจารย์แบมผู้เดียวแล้วเล่านอกนั้นลงหมดแล้ว
อ๋อ เอาเอาเอาตัวเลขเลยบ่
ครับแป๊บนึงครับกำลังเขียนหัวข้ออยู่ครับ ลาวพัฒนา
ครับ
โอ้อาจารย์แบม ครับมาครับ บนล่าง
แปดสอง
ตัวไหนครับ
แปดสองครับ
แปดสอง ครับผม
ครับ หกแปด
หกแปดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
หกแปด ครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ ครับ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามครับผม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามครับผม
หกสี่
หกสี่ครับผม
แค่นี้แหละครับ
หกหางบ่อาจารย์
ครับผม
อาจารย์เน้นตัวไหนนะครับผม
เน้นสุดๆเลยมื้อนี้เอา แปดสองกับหกแปด
แปดสอง และหกแปดเน้นสุดๆเนาะ
ครับ
อืมแปดสองและหกแปด มั่นใจไรไหมครับอาจารย์
ตามตามผมว่าเฉพาะหกแปดตัวเดียวผมว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
เฉพาะหกแปดตัวเดียวเนี่ย
ครับผม
อืม เฉพาะหกแปดตัวเดียวเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นี่ ครับซื้อตัวเดียวนี่ก็ได้ถ้าเป็นผม
ขันแม่นขันแม่นอาจารย์มือนี่เนี่ยลาวพัฒนาเนี่ย ตอกตัวเดียวคือหกแปดเลย
ที่ซื้อตัวเดียวนี่นะ ครับ
อ่าตัว ได้ยินจังสี่พี่น้องคนมั่นใจน้ำเด้อาจารย์
ครับ
ครับผมอาจารย์ทวนตัวเลขให้ผมนะครับผม
ไอ้แปดสอง
ครับ
หกแปด
ครับ
ศูนย์สี่
ครับ
หนึ่งสาม
ครับ
เจ็ดสาม
ครับผม
หกสี่
หกสี่ครับผม
ครับ
อืมเน้น
เน้นกับศูนย์ไปอันแปดหกแปดครับแปดสองละ
ครับถ้าซื้ออาจารย์ซื้อซื้อสองตัวนี่แม่นบ่
ครับ
อืมท่านอาจารย์ซื้อซื้อสองตัวนี้ เอาสองตัวแปดสองกับแปดหกน้อยอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ครับผมอืม อ่ะอาจารย์สำหรับเลขรัฐบาลไทยให้ตอนไหนก็
ไอช่วงมื้ออื่นก็ได้เอาช่วงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้ผมอยู่ในเมืองในตลาดเนี่ย
ครับผมครับผม เอามืออื่นก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับเพราะว่าเพราะว่ามือเท่านี่ก็ มี เอฟ ซี จากโคกกลางมาหาผมโอ้ ผมดีใจว่าสั่นเพราะว่าเป็นนี่ยัง
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นติดตามผมว่าสั่นโอ้สั่นดอก
<laughs> พ่อเต้า
มาจากเพิ่นพวกมาพัฒนากลางคุณนะ
เจ้โอ
มา
้
ตัวสั่นดอกผมว่า นี่แหละเห็นตัวจริงแล้วว่าสั่นรู้ว่า
ครับ
ผมก็เลยโอ้สั่นนะ
เออดีใจนะอาจารย์ดีใจนะครับผมดีใจนะ
ครับ ครับ
ของ
เพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นได้ห้าหมื่นพุ่นเด้
ปาดโถ
ว่า ได้รับอาจารย์แบมว่าซั่น
โอ้
โอ้
เลขมันก็
เมื่อเช้าก็เลยเมื่อเช้าเลยให้เพิ่นไปแล้วสองหางล่างอย่างเดียว
โอ้
เช้านี่คือให้ไปเลยไปซื้อไปเลยซั่นดอก
ครับ อื
เอาล่างเลยบ่ต้องคูณก็ได้ผมว่า
มครับผม อ๋อครับผม
คือเมื่อเช้าผมเฮ็ดได้เมื่อคืนไว้แล้วแต่เมื่อคืนเนี่ยนะอัน เลขใหญ่น่ะ
ครับ
เออก็เลยให้เพิ่นไปสองหางเอาเฉพาะล่างเอาไปเป็นน้ำจิ้มเลยไปใส่ไว้เลยซั่นดอก
เดี๋ยวมันจะอั้นบ่อาจารย์
อันไหนครับ
เดี๋ยวมันจะอั้นมันจะเต็มเนาะ
แม่นครับให้เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่โลดซั่นดอก
มันจะซื้อยาก ครับ งวดนี้เขาทั้งหมดสิบสำนักคุณอาจารย์
เพราะว่าผม ครับเพราะว่าเพิ่นมาไกลนะผมก็เลยเออให้เพิ่นกันหน้านะ
ครับ
เพิ่นมาจากหน้ากลางแม่อำเภอหน้ากลางแม่
อำเภอหน้ากลางนี่ อำเภอหน้ากลางจากบ้านเอ็ดไปผู้เวียงผู้เวียงไอ้กะ
ครับ ว่า
เอ่อสีมเรื่องสีมเรื่องกับหน้ากลาง
ครับ
ครับ
แต่ไกลอยู่จากผมอยู่กับเพิ่นอยู่ก็เลยก็เลยเอาป้าเลยนะ
ครับ สามอำเภอจากผมไปหาเพิ่นหน้ากลาง
เพิ่นมาเห็นตัวจริงเมื่อเช้าเพิ่นว่าโอ้ยอ่อนซ้อนอาจารย์ให้เพิ่นว่า
ครับ
ได้มาหาเงินว่าซั่นนั่นนะ
<laughs> ครับดี
เพิ่นก็มาทำบุญนะนะ
ครับ
เออก็เลยโอ้ยดีใจนำเด้อคุณแม่เอ้ยว่าซั่นดอก
ครับดีใจนะอาจารย์นะเพื่อกันครับ
ครับ
สาธุครับขอให้เขาให้ปังเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อืมเด็กเล่านี่ก็ขอให้ปังมือแรกเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยผมว่ามันปังแท้เรามือแรง นี่ครับ
เออ เน้น เน้นเอาบักแปดสองกับบักแปดหกนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อืมตัวเน้นๆของเพิ่นพี่น้อง
ครับ
เอานะครับสำหรับเลขเล่าพัฒนาก็ให้แค่มื้อนี้ให้เลขเล่าพัฒนามื้ออื่นให้เลขรัฐบาลไทยเนาะอาจารย์
ครับ
อืมมื้ออื่นรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้อาจารย์เพิ่นอยู่ที่ตลาดพี่น้องโซกพี่น้องมานจากซอยคันรอน้ำตาเพิ่นหรือว่าจะไปหาเพิ่นก็ได้หรือว่าจะทักมาทางแอดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับทุกบาททุกสตางค์พี่น้องเอาใจซื้อ อ่าทำงานพี่น้องนะครับไม่มีหายไม่มีขาดถ้าพี่น้องบ่มั่นใจส่งมาหาแอดห้าร้อยบาทพี่น้องลงไปทางขอความเลยก็ได้ให้พี่น้องเห็นกันทั่วโลกนะครับว่าผมจะส่งให้เพิ่นบ่หรือจังใดบาทสองบาทก็ดีใจเบิดนะครับมีน้ำใจต่อกันพี่น้องครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งอาจารย์เด้อสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม อ่ะ นะครับพี่น้อง นะครับอาจารย์แบม นะครับได้ยินเสียงอาจารย์แบมน้ำกันแล้ว นะครับเลขรัฐบาลไทยเพิ่นกับเขา ให้บน ให้ล่างนะครับให้บนกับศูนย์หกออกตรงๆพี่น้อง มื้อนี้คือคลิปนี้เป็นลาวพัฒนาคือลาวออกมื้อนี้ได้พี่น้องเด้อ นะครับอืมแอดกะ พยายามติดต่อหลายๆสำนักที่เพิ่นถือ มานะครับรวมทั้งหมด งวดนี้ รัฐบาลไทย ถือทั้งหมดสิบสำนักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับของอาจารย์แบมกับเข้าตรงๆ เข้าบนด้วยนะครับแยกบนแยกล่างนะครับเลขเพิ่นบน บนมีสามตัวนี่ของเพิ่นพี่น้องนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หกตรงๆพี่น้องแล้วก็สองหกเขาที่ศูนย์หกข้างบนพี่น้องล่างก็เป็นล่างบนก็เป็นบนเลขของอาจารย์แบม รัฐบาลไทยสำหรับเลขเทวดาเขาที่สี่วิ่งสี่เม็ดเดียวเขาที่สี่ออกเก้าสี่พี่น้องของอาจารย์แบมพี่น้องไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อเต้านาคาแอดติดตามเพิ่นนะครับโทรหาเพิ่นตั้งแต่เช้า นะครับโทรศัพท์โทรบ่ติดพี่น้อง หรือ จะเป็นนำ คุณพ่อเต้า ติดสาย หรือบ่ว่างก็บ่ฮู้จากพี่น้องนะครับ อืมนะครับเพราะว่าพ่อเต้าเข่าที่แตกทั้งบนแตกทั้งล่างสำหรับรัฐบาลไทย เข่าตัวตรงเบิดตัวโตนะครับ อืมนะครับแอดกับพยายามติดตามให้พี่น้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอดใจรอนะครับอดใจทนฟังนะครับ งวดนี้นะครับ แจ้งพี่น้องสุขุสุขคนให้รับทราบนำกัน สำหรับเลขรัฐบาลไทยแตกที่สิบสำนัก สิบสำนักเด้อพี่น้องไม่ธรรมดางวดก่อนแตกสิบสองสำนักวันนี้แตกสิบสำนักพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์นะครับมาบอก มาเว้านะครับมาว่าหรือว่าบอกให้แอดพนมมือ สวยๆงามๆแน่เฮ็ดคือคน ตั้งใจไหว้เฮ็ดคือคนเต็มใจไหว้แน่ นะครับอืมที่คอมเมนต์มาในเมื่อวานเมื่อก่อนนี่สามสี่เชียห้าหกคนพี่น้องนะครับคอมเมนต์มาว่าแอดทำไมไม่ตั้งใจไหว้ทำไมพนมมือไม่สวยเลย ทำไมไม่ทำมือให้ ติดติดกัน นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเห็นนำกัน นะครับเพิ่นบางสิพี่น้องผมเป็นคนพิการพี่น้อง ป่วยมาแปดปีนะครับตั้งแต่เริ่มโควิดมาแล้วก่อนเจ็ดสิบโลหกสิบเจ็ด หกสิบแปดโล นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอยู่สี่สิบโลพี่น้องกินข้าวบ่ได้ทั้งกรดไหลย้อน เป็น แพ้สารเคมี แจ้งบอกพี่น้องให้ทราบรับทราบนำกันแพ้สารเคมีมาแปดปีนะครับเราบ่กินยาบ่สูบนะครับตอนนี้ผมรักษาอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เดือนละสองครั้งพี่น้องนะครับอาศัยเงินพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องที่เพิ่นให้ความเมตตาได้ไปหาหมอนะครับเมื่อผมกลับเป็นแบบนี้เป็นคนพิการนะครับขึ้นคนพิการเรียบร้อยพี่น้อง นะครับ กำได้ซ้ำนี้กำได้ซ้ำนี้สองข้าง พี่น้องเบิ้ง นะครับ กำได้เท่านี้ เวลางะออกเหยียดได้ซ้ำนี้เหยียดสุดแล้ว เหยียดสุดได้ซ้ำนี้ นะครับถ้าเวลาพนมมือขึ้น ไหว้พี่น้องผมพยายามแนบเขาคักแล้วได้ซ้ำนี้ นะครับพี่น้องก็ว่าผมบ่ได้ตั้งใจไหว้ ไม่เต็มใจไหว้ ทำมือไม่สวยเลย ทำไมทำแบบนั้น ทุกคนด่าผมว่าผมมานะครับอย่าว่าพี่น้องถ้าบ่เห็นความจริงอย่าเพิ่งว่าผมเป็นคนพิการ นะครับผมทำได้สำนีมันดีแล้วพี่น้อง มันดีแล้วนะครับผมยกมือไหว้ นะครับ ในความรู้สึกของผมยกมือไหว้พนมมือยกมือไหว้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมคนนี้ก็คือผมดีสุดๆแล้วเต็มใจไหว้พี่น้องคักๆแล้ว นะครับ ถ้าผมไม่ได้ยกมือไหว้นั่งเว้าซื่อๆนี่มันหังบ่แมน นะครับในเมื่อผมจะยกมือไหว้พอใจยกมือไหว้จังซี่แสดงว่าผมนี่เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหว้พี่ไหว้น้อง นะครับนี่คือมือคนพิการไหว้ได้ซ้ำนี้ แนบได้ซ้ำนี้สุดแล้วนะครับพยายามสุดแล้ว นะครับอย่าแต่ว่ากันพี่น้องคือคนพิการ นะครับไหว้ไม่สวยเหมือนไม่เต็มใจไหว้ทำไมไม่เอามือเหยียดตรงๆทำดีๆมันมือคนพิการที่ให้ผมเฮ็ดแบบใดนะครับ นะครับอย่าจะว่าจะกันนะครับเห็นใจผมนำ ผมเป็นคนป่วยคนพิการแล้วก็มีโรคประจำตัวไปหาหมอเดือนละสองครั้งฝากพี่น้องเข้าใจนำกันในคลิปของอาจารย์แบม ครับผู้เข้ามาใหม่ผู้เข้ามาก่อนเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็บ่คอมเมนต์ผู้มาใหม่นะครับในคลิปของเลขเด็ดวงในล่ะพี่น้องนะครับเพราะว่าคอมเมนต์หลายซะเหลือเกินนะครับบางคนก็ว่าเลขผู้ขี่ผู้ดากจ้างขี่ก็บ่เข้านะครับบางคนก็ว่าไว้ตัวทีบตัวเดียนพี่น้องนะครับแล้วแต่จะคอมเมนต์มานับซอตระกูลของท่านนะครับกิริยาท่าทางคงจะไม่ได้เข้าโรงเรียนนะครับนับสู่สายตาพี่น้องชาวโลกทั่วประเทศสำหรับลงคลิปแต่ละคลิปออกทั่วโลกนะครับอย่าให้เขาเอาซื้อนั่งกุลเจ้ามาประจานอยู่หน้าช่อง YouTube นะครับไม่ชอบไม่ต้องคอมเมนต์คอมเมนต์มาว่าเลขผู้ขี่ผู้ดักผู้ขี่จ้างก็บ่เข้าจังซี่ก็มี นะครับไหว้ก็ไหว้แบบไม่เต็มใจไหว้มือก็มือผู้ให้มือก็มือแบบนั้นมือก็มือบ่งามคักบ่เต็มใจไหว้อย่าไหว้ คนพิการนะครับอืมขอสู่กันฟังในคลิปนี้อ่ะท้ายคลิปขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุคนในลาวพัฒนาของอาจารย์แบมตอนแรกช่วงสองทุ่มครึ่งนี้ขอให้สุขให้มานสู้ขู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ มันก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง มีถ้าไหวสวยสวัสดีครับก็ได้ซ้ำนี่แหละนี่ไหวถ้าผมเป็นคนธรรมดาคือ ตอนที่ผมบ่ป่วยเนี่ยสวัสดีครับนี่ยังงามเลยสวัสดีครับ บักงามเลยเด้พี่น้องนะครับมันก็ไหวได้ซ้ำนี่ยกได้ซ้ำนี่ จะให้ผมทำยังไง นะครับผมกะอยู่สภาพแบบนี้ล่ะนะครับอย่าสิรังเกียจอย่าสิเบียดอย่าสิสีอย่าสิว่ากันนะครับผมกะหาเช้ากินค่ำเป็นคำพาคำพ้อยพ่อแม่ก็บ่มีอาศัยอยู่น้ำปลาน้ำลุงแก้มบ้านได้เฮียนเพิ่นอยู่อาศัยกินน้ำปูน้ำยาน้ำพีน้ำนองนะครับบางมื้อเพิ่นก็ได้ข้าวมาให้กินบางมื้อไปขอข้าวแห้งเพิ่นมาต้มกินพอได้กินลำพังชีวิตพอได้ไปหาหมอพอได้อยู่สืบมื้อพอได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ชมนำกันนะครับแจ้งพี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่ชอบดราม่าหรือชอบว่าให้กับผมนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เข้าอกเข้าใจนำกันทุกคนพี่น้องอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับ